สวัสดีครับ การบันทึกค่าใช้จ่ายในกิจการถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะหากมีการบันทึกผิดพลาด นั่นหมายถึงต้นทุนของกิจการ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าค่าใช้จ่ายคืออะไร ค่าใช้จ่ายคือต้นทุนของสินค้าหรือบริการที่กิจการจ่ายไปเพื่อก่อให้เกิดรายได้ ซึ่งมีผลทำให้สินทรัพย์ลดลง ก็คือยิ่งจ่ายเงินมาก เงินเราก็ลดลงมากเช่นเดียวกัน โดยค่าใช้จ่ายจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทใหญ่ๆ นั่นก็คือ หนึ่ง ต้นทุนสินค้าเพื่อขายหรือบริการ สอง ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร นั่นก็คือพวกเงินเดือน ค่าโฆษณา รวมถึงค่าคอมมิชชั่น และ สาม ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ สอง ตัวแรกเมื่อสักครู่นี้ เช่น ดอกเบี้ยจ่าย เป็นต้น การลงค่าใช้จ่ายก็ต้องลงให้ถูกต้อง เพราะนั่นหมายถึงการคำนวณต้นทุนหรืองบกำไรขาดทุนของกิจการ ยกตัวอย่างการบันทึกค่าใช้จ่าย เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟของกิจการ โดยขั้นตอนมีดังนี้ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่เมนูจ่าย ค่าใช้จ่าย และทำการออกเอกสาร ค่าใช้จ่าย ขั้นตอนแรกให้ผู้ใช้งานทำการเลือกประเภทของค่าใช้จ่าย ในส่วนนี้หมายถึงเมื่อผู้ใช้งานเลือกประเภทของค่าใช้จ่าย จะเป็นการบันทึกบัญชีตามที่ผู้ใช้งานเลือก รูปแบบค่าใช้จ่าย ในส่วนของรูปแบบค่าใช้จ่ายจะประกอบไปด้วย บันทึกค่าใช้จ่ายเมื่อมีการชำระเงิน และ สอง ตั้งค่าใช้จ่ายค้างจ่าย หากผู้ใช้งานเลือกเป็นบันทึกค่าใช้จ่ายเมื่อมีการชำระเงิน นั่นหมายถึงในระบบจะไม่มีการบันทึกค่าใช้จ่ายเป็นค้างจ่าย เมื่อมีการออกเอกสารค่าใช้จ่าย แต่จะมีการบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายก็ต่อเมื่อมีการจ่ายชำระเงิน หรือการออกเอกสารใบสำคัญจ่ายแล้ว แต่หากผู้ใช้งานเลือกเป็นตั้งค่าใช้จ่ายค้างจ่าย นั่นหมายถึง เมื่อผู้ใช้งานออกเอกสารค่าใช้จ่าย ระบบจะทำการบันทึกบัญชีเป็นค่าใช้จ่ายค้างจ่ายไว้ และค่าใช้จ่ายค้างจ่ายดังกล่าวจะถูกล้างออกเมื่อมีการจ่ายชำระเงิน ในส่วนนี้ทีมงานจะขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นบันทึกค่าใช้จ่ายเมื่อมีการจ่ายชำระเงินก่อนนะครับ เมื่อออกเอกสารค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการออกเอกสารใบสำคัญจ่ายเมื่อมีการจ่ายชำระเงิน ให้ผู้ใช้งานทำการตรวจสอบชื่อของซัพพลายเออร์ รายละเอียดราคาให้เรียบร้อย รูปแบบการชำระเงิน รวมถึงจำนวนเงินที่จ่ายชำระ เมื่อตรวจสอบครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดบันทึก เดี๋ยวเราลองไปดูการบันทึกบัญชีกันดูนะครับ จะสังเกตว่าระบบจะบันทึกบัญชีเป็นค่าใช้จ่าย ไม่มีการตั้งค่าใช้จ่ายค้างจ่ายใดๆ จากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ ทีมงานได้เลือกรูปแบบค่าใช้จ่าย เป็นบันทึกค่าใช้จ่ายเมื่อมีการชำระเงิน ระบบก็จะไม่ตั้งค่าใช้จ่ายเป็นค้างจ่าย แต่จะเป็นการตั้งค่าใช้จ่ายเมื่อมีการออกเอกสารใบสำคัญจ่ายแล้ว ในตัวอย่างนี้ทีมงานจะขออนุญาตเลือกรูปแบบค่าใช้จ่ายเป็นตั้งค่าใช้จ่ายค้างจ่าย เมื่อออกเอกสารใบค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้ว เราลองไปดูการบันทึกบัญชีดูนะครับ ระบบจะทำการบันทึกบัญชีว่ามีค่าจ้างงานบริการเกิดขึ้น และจะบันทึกบัญชีเป็นเจ้าหนี้การค้า เมื่อมีการจ่ายชำระเงิน ระบบก็จะทำการล้างเจ้าหนี้การค้าออก เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการออกเอกสารค่าใช้จ่าย อย่าลืมนะครับ ค่าใช้จ่ายในระบบสำคัญมาก เพราะนั่นหมายถึงต้นทุนของกิจการ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆจาก SMEMOVE สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ